Hospital หกหกหก มีหลายคอมเมนต์แนะนำเกมนี้มา ดูเหมือนว่าจะเป็นเกม horror ที่เราต้องเดินสำรวจเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเจอสิ่งผิดปกติให้รีบเดินกลับ ถ้าไม่ผิดปกติให้เดินต่อไปนะฮะ เกมนี้เขาเตือนว่าถ้าเกิดเล่นเวอร์ชันนี้ เกมอาจจะ crash ได้ ก็ซื้อมาจาก Steam ให้เล่นเวอร์ชันไหนเนี่ย อะไรเนี่ย มีภาษาไทยด้วยเหรอ หากคุณพบความผิดปกติให้กดปุ่มด้านล่างของลิฟต์ที่คุณมา หากไม่พบสิ่งปกติให้กดปุ่มด้านล่างของลิฟต์ตัวอื่น ตัวอื่นคือตัวไหน โอ้เกมทำไมมัน ทำไมมัน lag ๆ เดี๋ยวนะ อาจจะต้องปรับความละเอียดเกมลง อ่ะโอเคโอ้ยเกม ถ้าผิดปกติให้กลับมา ถ้าเกิดไม่ผิดปกติให้ไปด้านนู้นใช่ไหม สวัสดีครับพี่ อ่ามีคนนั่งอยู่แล้วก็มีรูป มีเก้าอี้ โอ้โห detail มันเยอะแฮะ รูปอันนี้กับรูปอันนี้ไม่เหมือนกัน มีประตู ผมว่าผมเล่นนานไม่ได้นะ คือจอมันเอียงๆนะฮะ เราเดินเอียงจอด้วย อันนี้น่าจะไม่ผิดปกตินะ น่าจะปกติ แล้วก็กดลิฟต์อันนี้ อือฮึ อืม อ๋อ ชั้นที่ศูนย์ ชั้นที่หนึ่ง พี่เขาก็ยังนั่งอยู่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่น่าจะปกติใช่ไหม อะไรเต็มไปหมด ถ้าผิดปกติให้เดินกลับ แล้วก็ กดลิฟต์อันเดิม ใช่ไหม ลิฟต์มันต้องขึ้นไปข้างบน อ่า โอเค เบอร์สอง นี่ไง ไม่มีเมื่อกี้ บนโต๊ะมียา มียาวางอยู่ อ่าฮะ แล้วก็คนนั่งอยู่ปกติ ตู้กดน้ำ อันนี้น่าจะถูกนะ เออ เวลา หกโมงครึ่ง อันนี้น่าจะถูก ลองดูก่อน น่าจะถูก ชั้นที่สาม เอา อืม แสดงว่า detail ที่อยู่ตามทางนี้ก็เกี่ยวฮะ ต้องพยายามจำก่อน ป้ายตู้กดน้ำ อ่า การแต่งตัวของพี่เขา รองเท้า หมวก ถังขยะ ชั้นศูนย์เนี่ยน่าจะปกติ เราต้องจำ เวลา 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 โอ้ ผมไม่ชอบเลยจอเขย่าอย่างนี้ เวลาหกโมงครึ่ง อ่า รูปภาพอันนี้ ประตู ที่กดน้ำ ถังขยะตรงนี้ ต้นไม้ อ๋อ ต้นไม้ใช่ไหมเมื่อกี้ ตอนเข้าลิฟต์ผมเห็นคุ้นๆว่ามันมีดอกไม้ด้วยตรงนี้ อ่ะ ชั้นที่หนึ่ง อ่า มันต้องกลับด้านใช่ไหม คือเรามาจากด้านนู้นออกมาด้านนี้ มันเลยกลับด้านกันถูกไหม ใช่ มันน่าจะกลับด้านกัน ประตูเบอร์หก เอ๊ะ ประตูเบอร์หก จำได้ว่าไม่มีตัวเลขนะ ใช่ ประตูไม่มีตัวเลข ตัวเลขมาจากไหน ชั้นสอง เอ๊ะ โอ้โห อันเดิม นี่ไง ประตูไม่มีเลขหก โอเคครับ เหมือนเดิมอันนี้ เต็มไปหมดเลย ไม่ยาก ชั้นสาม ชั้นสาม อืม อือฮึประตูไม่มีเลขถูกต้อง ถังขยะบนโต๊ะ มียา รูปภาพ คนเดิม เออมือ เป็นเพราะว่าปรับกราฟิกใช่ไหม รูปภาพ หกโมงครึ่ง เอ๊ะ อันนี้เหรอ อันนี้นับไหม มันทะลุออกมา ใช่ไหม มันทะลุออกมา อ๋อ ประตูมัน ประตูมันใหญ่ขึ้น อ๋อ <laughs> ประตูมันใหญ่ขึ้น กลับกลับกลับ โอเค ชั้นที่สี่ ต้องกี่ชั้นน่ะ อย่าบอกนะหกร้อยสิบหกชั้น ชั้นที่สี่ โอเค เจอตู้กดน้ำ ต้นไม้ อืม ประตูเหมือนเดิมแล้ว ถังขยะ ยา ปฏิทิน เสียงอะไร หูแว่วไปเองใช่ไหม ตู้กดเวลา รูป อืม เอ๊ะ เหมือนจะมีอะไรหายไปไหมตรงนี้ เฮ้ย ปกติวิ่งไหม <laughs> ไม่ทันสังเกต เอาเป็นว่าอันนี้คือไม่ปกติแล้วกัน เดินกลับ เอาเป็นว่าไม่ปกติแล้วกัน ชั้นที่สี่แล้วนะ เออ โอเค โอ เออ เออ <laughs> ไม่แวะจอดครับ ไม่แวะจอดครับ อันนี้ก็ชัดเกินไป อ่ะฮะ ชั้นที่หก โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เอ่อ ถังขยะ เก้าอี้ ประตูปกติ ชั้นที่หกแล้วนะ มันมีกี่ชั้นน่ะ คุณพี่ก็นั่งเหมือนเดิม คนเดิมใช่ไหม พี่อย่าพุ่งมานะ พี่อย่ากระโดดมานะพี่ หกโมงครึ่ง รูปภาพ ตู้ เอ มีอะไรแปลกไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง บางทีมันเป็นรายละเอียดที่เราแบบ ต้องเอ๊ะอะ เห็นแล้วแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ ก็ปกตินะ ผมว่าอันนี้ปกตินะฮะ มันไม่มีอะไรที่น่าสงสัยเลย อ่ะโอเคปกติก็ปกติ ไป ชั้นที่หกแล้วนะครับต่อไปต้องชั้นที่เจ็ด มีกี่ชั้นไม่รู้ อย่ากลับไปศูนย์ก็พอ เออ ชั้นที่เจ็ดดอกไม้นั่นไง ที่เราเจอตอนแรกโอ้ โหโอเคเครื่องเสีย แล้วทำไมผมมองเป็นดอกไม้ไม่ใช่ฮะ แสดงว่าตอนแรกก็มองผิดไม่ใช่ดอกไม้นึกว่าสีแดงๆอันนั้นคือดอกไม้ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องเสียเครื่องเสีย ย้อนกลับ ไม่รู้กี่ชั้น ชั้นที่เจ็ดแล้ว ชั้นที่เจ็ดแล้ว ชั้นที่แปด อืม เนี่ยมันมองเหมือนดอกไม้เลยนะแต่มันไม่ใช่ ตู้กดน้ำอืมทีวีรูปภาพ กลัวอย่างเดียวคืออันนี้นี่แหละวิ่งลุกขึ้นมา ผมเห็นอะไรที่นาฬิกาก็ไม่รู้ เออ เนี่ย เห็นไหม มันเป็น texture เฉยๆใช่ไหม มันคือ texture ใช่ไหม <laughs> อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ อย่างอื่นเหมือนเดิม อย่างอื่นก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรฮะชั้นที่แปดแล้วต้องไปเก้า ต้องไปเก้า เออ โอเคโอ้ประตูเปิด ประตูนู้นเปิดคือคือต้องกลับอันนี้แน่นอน แต่ว่าประตูมันเชื้อเชิญ เหมือนเรียกให้เรามาดูผมว่ามีใครแอบอยู่หลังประตู แล้วก็รอเราไปดูแล้วเขาก็ปิด พอเรายืนดูปุ๊บเขาจะปิด พอเราดูปุ๊บเขาจะปิด ประตูนั่นไง เออเออแล้วประตูนู้นก็เปิด <laughs> จะเปิดอะไรเยอะแยะประตู จะเปิด จำเป็นต้องไปดูอีกไหมเนี่ย กลับเลยได้ไหม กลับเลยหรือว่าดูกลับดูกลับดูดูดีกว่ามา อย่าไปกลัวแค่ประตู ก็แค่ประตูเราอย่ากลัว เราอย่ากลัวประตู เปิดสิเปิดให้หมดสิ หมดหรือยังมีอะไรยังไม่เปิดอีก มันก็แค่ประตู เปิดไปเรื่อยๆใช่ไหม อือฮึ เหงาใช่ไหมเนี่ย <laughs> เหมือนเขาเหงาเฮ้ย ไปแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว กลับทางเดิม อือฮึ เก้าก็ต้องไปสิบนะครับ ใช่ไหมอันนี้ทางเดิมใช่ไหม ผมจะงงทางนี่แหละว่าอันไหนคือทางที่ไป อันไหนคือทางกลับ สิบ อืม สิบแล้วสิบแล้ว อ่า อ่าที่กดน้ำป้าย <laughs> รอบรอบนี้คุยด้วย อะไรครับพี่พี่ขำอะไรครับ <laughs> อย่าชวนขำสิครับ พี่ขำเรื่องอะไรพี่เล่าหน่อย ขำแต่ไกลมาก <laughs> ไปดีกว่า เอ่อ สิบเอ็ด อืม ตู้กดนาฬิกาหกโมงครึ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิม อันนี้เหมือนเดิม ผมเริ่มลายตาแล้วเนี่ย มันน่าจะมีระบบปิดนะ ไอ้กล้องแบบใสๆอย่างเงี้ย หลายๆเกมก็มีนะฮะ ปกติ ปกติ อันนี้ไม่มีอะไร ไป ชั้นที่สิบสอง สิบสอง สิบสอง มี jump scare เล็กน้อย อืม เอ่อ เอ่อ อ่ะฮะ คุณพี่ไม่ขำนะรอบนี้ อันนี้ก็ปกตินะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร สองรอบเลยเหรอ สองรอบต่อกัน เป็นไปได้ไง อืม อ่ะ สิบสองมาสิบสาม สิบสาม เอ้า อ้าว อะไรผิดอ่ะ โอ้ ประตูก็ไม่ใช่นะ อะไรผิดอ่ะเมื่อกี้ โอ้ เซ็งเลย <laughs>